อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกันนะ
บทที่ 280 ปีศาจจิ้งจอก สื่อห้าวไม่เผยรูปโฉมที่แท้จริง เพราะดินแดนจักรพรรดิประเทศหินผาอยู่ในช่วงที่โกลาลอนมาน ผ่านไปเดือนหนึ่งแล้วหลังจากที่ชาย 15 อาละวาดมหานคร เขาไม่รู้ว่าช่วงนั้นเกิดเรื่องอะไรขึ้น จำต้องระมัดระวัง ยิ่งไปกว่านั้นเขาเคยสำแดงเดชครั้งใหญ่ที่พ้นทะเล สังหารดวงจิตของผู้สูงศักดิ์หลายท่าน นี่ไม่ใช่บัญชีแค้นบัญชีเดียว หากจะคิดบัญชีขึ้นมาจริงๆ แล้วก็มันเป็นหายนะ ใหญ่ท่วมท้นท้องฟ้า หากคนเหล่านี้รู้ว่าเขาโผล่หัวมา จะต้องมาเยือนและปลิดชีพเขาอย่างแน่นอน สิ่งเดียวที่ทำให้ผู้คนปิติยินดีคือ แต่ละแดนดินสูญเสียสาหัสในสงครามพ้นทะเล ผู้สูงศักดิ์ต่างเข้าสู่ภาวะจำศีลไม่ปรากฏตัวในเร็ววันนี้ กำแพงเมืองเก่าแก่ดั่งหลอมจากทองคำมีแสงมันแววเย็นเยียบประหนึ่งเมืองที่ตกทอดจากสมัยปีศาจเทพเจ้า มันมโหฬารและกว้างขวางเมื่อยืนตรงหน้ามันรู้สึกลึกๆว่าตนเองเล็กกระจ้อยร่อย หอประตูสูงยิ่งกว่าภูเขาสูงตระหง่านและทรงพลัง ประหนึ่งอสูรบรรพกาลเย็นเยือกตัวหนึ่งหมอบคลาน มองเย้ยผู้คนที่เข้าออก สื่อห้าวยืนใต้นครมองดูมหานครที่ปรากฏบนปฐพีตั้งแต่อดีตยันปัจจุบันแห่งนี้ สามารถจินตนาการได้ถึงกาลเวลาอันสูงชะโงกเงื้อมยาม ก่อตั้งประเทศ อีกทั้งความรุ่งเรืองต่างๆ นานา ในวันวาน กาลเวลาดั่งสายน้ำไหลบนกำแพงเมืองที่สูงเทียมทิวเขามีร่องรอยมากมาย แต่มันยังคงแข็งแรงไม่ล้มลงแต่อย่างใด หากไม่มีอุบัติเหตุมันจะตั้งตระหง่านต่อไปกระทั่งราชวงศ์นี้ล่มสลายในวันหนึ่ง ผู้คนเข้าออกอย่างล้นหลามสัตว์ประหลาดมากมายลากรถวิ่งห่อผ่านไป บ้างมาจากจวนขุนนางบ้างก็เป็นพ่อค้าต่างถิ่นที่มาส่งของอย่างรีบเร่ง ผู้คนเนืองแน่นประชากรในเมืองมากมายเหลือเกิน ผู้คนสัญจรในทุกๆวันมีตั้งไม่รู้เท่าใด ประหนึ่งสายธารเส้นหนึ่งหลั่งไหลไม่ขาดสาย แม้สื่อห้าวจะกำเนิดที่นี่แต่กลับไม่รู้จักที่แห่งนี้ เพราะตอนนั้นยังเยาว์นักอายุไม่ถึง1 ขวบไม่เคยเดินรอบเมืองแต่อย่างใด เขาเข้ามาในมหานครพร้อมกับอารมณ์หลากหลาย ที่นี่เป็นดินแดนแห่งความรุ่งโรจน์ รวบรวมอัจฉริยะแต่ละแดนดินของประเทศหินผาได้รับการขนานนามว่าแหล่งรวมหัวกะทิ10 ทิศ มหานครเจริญอย่างยิ่งเพิ่งเข้ามาก็มีเสียงอึกทึกครึกโครมลอยมาปะทะหน้า รถราวิ่งกันขวักไขว่ผู้คนไปมาไม่ขาดสายคึกคักเป็นที่สุด ถนนกว้างขวางเต็มไปด้วยผู้คน สองข้างทางมีร้านรวงผู้คนต้อนรับมีมากมายค้าขาย ดียิ่งนักเห็นหนัง สัตว์กระดูกล้ำค่ายาโบราณ และอาวุธมีให้เห็นทุกแห่งหน มีเสียงอสูรคำรนคำรามกลางสิ่งก่อสร้างมโหฬารที่มีอักขระกะพริบบางส่วน ล้วนถูกขังอยู่ในกรงเหล็กสัตว์อสูรเหล่านี้เป็นของค้าของขายทั้งหมด เห็นได้ชัดว่าพ่อค้าเหล่านี้มีความเป็นมาอย่างใหญ่หลวงไม่ธรรมดา มิเช่นนั้นจะกล้าค้าขายสิ่งมีชีวิตที่ยิ่งใหญ่เหล่านี้หรือ สือห้าวเดินเข้าไปตามกระแสคนนี่เป็นเมืองที่ใหญ่โตโออาที่สุดเท่าที่เขาเคยเห็น เมื่อก่อนไม่เคยพบเห็นเมืองหลวงเช่นนี้มาก่อน เขาเติบใหญ่ในป่าเขาออกมาท่องโลกก็ผ่านเมืองใหญ่บางส่วนเท่านั้น ไม่มีเมืองไหนทัดเทียมดินแดนจักรพรรดิประเทศหินผาได้เลย เมื่อเดินลึกเข้าไปเข้าสู่ถนนอีกสายหนึ่ง เมื่อกระแสคนแยกกันแล้ว เสียงจอกแจ๊กจอแจก็เบาลงบ้าง แต่ความคึกคักกลับไม่ลดน้อยลง จิ้งจอกสาวจ้าช่วงนี้ ร้านเรามีจิ้งจอกสาวหลายนางเข้าใหม่ แต่ละคนล้วนงดงามต่างก็เป็นหญิงงามล้ำเลิศเป็นปีศาจจิ้งจอกขนานแท้ หากลุ่มหลงจนสิ้นใจไม่รับผิดชอบเดินผ่านวิ่งผ่านจะอย่าปล่อยผ่าน มันเป็นกลุ่มอาคารคล้ายตำหนักสูงใหญ่มาก โออาตระการตา ตั้งตระหง่านริมทาง หญิงสาวแต่งตัวพราวเสน่ห์แนะนำเสียงดัง ผู้คนออกันเต็มที่นั่นมีบุรุษเสียเป็นส่วนใหญ่ ต่างก็ชะเง้อมองไปในตำหนัก หมายอยากมองดูความงามของปีศาจจิ้งจอก สือห้าวสงสัยใคร่รู้อย่างยิ่ง จึงกรูเข้าไป แม้แต่ปีศาจจิ้งจอกก็จับเอามาได้ ความสามารถของร้านค้านี้ยิ่งใหญ่เหลือเกิน ดึงดูดความสนใจจากเขาเสียแล้ว เป็นจิ้งจอกสาวแต่หาใช่ปีศาจจิ้งจอกแม้รูปโฉมงดงาม แต่ไม่อาจทัดเทียมกับความงามเพลิดพริ้งของปีศาจจิ้งจอกได้ มีคนกล่าวเสมือนรู้งานเป็นอย่างมาก จิ้งจอกสาวกับปีศาจจิ้งจอกต่างกันอย่างไรหรือ สือห้าวเอ่ยถามอยู่ข้างๆ จิ้งจอกสาวมีสายเลือดของเผ่าพันธุ์จิ้งจอกเพียงน้อยนิด เจือจางแทบจะไม่มีแล้ว ส่วนน้อยที่มีลักษณะพิเศษของเผ่าพันธุ์จิ้งจอก แต่ปีศาจจิ้งจอกแปลงร่างจากอสูรผู้ยิ่งใหญ่ขนาดแท้ พบเจอได้ยากล้วนงามเลิศล้ำ ชายหนุ่มคนหนึ่งใต้ตาดำ คล้ำท่าทางเมาไม้พูดจาฉะฉานมีหลักการ ทันใดนั้นคนเหล่านี้ก็มองเห็นสือห้าวดูเขาอายุไม่มาก ต่างก็เผยสีหน้าประหลาดใจ พี่ชายจวนไหนเจ้าค่ะ ถูกใจจิ้งจอกสาวนางไหน ขอเพียงบอกกล่าวข้าจะรีบส่งตัวไปให้ถึงจวนเลยเจ้าค่ะ หญิงสาวพราวเสน่ห์คนนั้นยิ้มแพรวพราว สือห้าวมองไปทางนั้น จิ้งจอกสาวหลายนางเนื้อหนังขาวดุจหิมะ รูปโฉมไม่เลว สวยหยาดเยิ้มอย่างที่สุด ดวงตามีชีวิตชีวา ทั้งยังมีหูของจิ้งจอกสีขาวคู่หนึ่ง มองดูผิดปกติเล็กน้อย ฟุ่มเฟือยและเน่าเฟะเสียจริง สือห้าวพึมพำ นี่เป็นชีวิตของเหล่าคุณชายในดินแดนจักรพรรดิหรือถูกใจหญิงงามก็ซื้อขายกันเช่นนี้ หญิงสาวพราวเสน่ห์ผู้นั้น หูแหลมนัก เมื่อได้ยินวาจาของเขาก็ปรายตามองค์แวบหนึ่งแล้วพูดว่า ไม่ซื้อแล้วเจ้าจะมามุงทำไมไม่ซื้อก็ช่างเถิด แต่ก็จริงขนยังขึ้นไม่ครบกระมัง เมื่อเอ่ยถึงตรงนี้นางก็หัวเราะคิกคักทั้งยังจับด้านล่างสือห้าวหนึ่งทีทำให้เด็กเหลือขอที่เคยเห็นเหตุการณ์ใหญ่ ต่อสู้โรมรันกับเหล่าผู้สูงศักดิ์ตกที่นั่งลำบาก วิ่งหนีเตลิดเปิดเปิง ฮ่าฮ่ากลุ่มคนพากันหัวเราะเสียงดัง เท่าแก่เนี้ยผู้เย้ายวนตะโกนเสียงดังว่าข้าพูดผิดไปครบแล้วล่ะ เดิมสือห้าววิ่งออกไปแล้ว แต่สุดท้ายก็วิ่งกลับมา เขาพูดด้วยความจริงจังอย่างยิ่ง ท่ามกลางสายตาสงสัยของฝูงชนว่าข้าคนนี้ไม่เคยยอมแพ้มาก่อน ล้มที่ใดก็จะลุกที่นั่น จากนั้นเขาก็จับแก้มอ่อนเยาว์ของเท่าแก่เนี้ย แล้วออกแรงบีบและดึง เด็กบ้าบังอาจพูดจายั่วยวนข้า ปัง สือห้าวเคาะนิ้วลงบนหัวของนางทำให้นางตาเหลือกแทบจะเป็นลมล้มพับ สือห้าวเดินไปอย่างสง่าผ่าเผย พลางพูดว่ามีแค่ข้าที่หยอกล้อผู้อื่นได้ ไอเวนเท่าแก่เนี้ยพราวเซนตะโกนลั่น ฝูงชนรอบๆหัวเราะเกรียวกราว เพียงชั่วครู่เท่าแก่เนี้ยก็เก็บรอยยิ้มพุ่งตัวเข้าไปในอาคารโบราณอย่างรวดเร็ว เพราะนางได้ยินเสียงร้องเรียก ในตำหนักหลังหนึ่งมีหญิงสาวท่าทางอายุ 18-19 คนหนึ่ง หน้าลุ่มหลงงาม เฉิดฉายอย่างยิ่ง เกรงว่าในหนึ่งประเทศเก่าแก่จะมีเพียงไม่กี่คนเท่านั้น ด้านหลังนางมีหางจิ้งจอกสีขาวหลายหาง แวววาว โปร่งแสงส่องแสงมันแวว หากมีผู้กล้าอยู่ที่นี่จะต้องอุทานด้วยความตะลึง นี่เป็นทายาทผู้ยิ่งใหญ่แห่งเผ่าพันธุ์จิ้งจอกเก้าหาง ระวังชายหนุ่มคนนั้นให้ดีอาจเป็นหนึ่งในผู้ครองความเป็นใหญ่แห่งดินแดนนรกร้างในภายภาคหน้า แม้ดวงตาของจิ้งจอกสาวจะมีชีวิตชีวา งดงามจนเย้ายวนใจ แต่บัดนี้กลับจริงจังอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ กำชับอย่างเคร่งขรึม อะไรนะ เฒ่าแก่เนี้ยตกตะลึง ปีศาจจิ้งจอกเลิศด้วยโฉมงามและกลิ่นหอม สวมอาภรณ์สีขาว มีสวดทรงองค์เอว เนื้อหนังมังสาขาวดั่งงาช้าง นางจดจ้องหนึ่งแผ่นหยกแล้วกล่าวว่า แผ่นหยกศักดิ์สิทธิ์ส่องแสงยามที่เขาปรากฏกาย เฒ่าแก่เนี้ยตะลึงงันจากนั้นก็โค้งคำนับแล้วถอยออกไป นางรู้ว่าจิ้งจอกสาวเป็นตัวแทนของพลังน่ากลัวอย่างหนึ่ง ดินแดนนรกร้างจะเกิดจลาจลครั้งใหญ่ องค์กรนั้นกำลังเตรียมการล่วงหน้า เพื่อจะเลือกผู้นำตามโชคชะตา ดินแดนนรกร้างหาได้รกร้างก็มีสิ่งมีชีวิตผู้มากพรสวรรค์เช่นกัน หญิงสาวชุดขาวผู้นี้พึมพำ แขนงามเล็ดลอดออกมาให้เห็นขาวแวววาวดั่งหิมะ ในตาดุจวารีแววตาหน้าหลงไหล องค์กรของอีกฝ่ายเข้าจักรพรรดิประเทศหินผาแล้ว ฝั่งเราก็ควรไปเยือนเข้าเฝ้าสักครา แม้ดินแดนนรกร้างจะวุ่นวาย แต่ถึงอย่างไรที่นี่ก็เป็นประเทศ ปีศาจจิ้งจอกเพลิดพรายตนนี้ รำพึง หากมีคนได้ยินจะต้องสะเทือนขวัญเป็นแน่แท้ สือห้าวไม่รู้แต่อย่างใด เขาเพิ่งเข้าเมืองก็ถูกอิทธิพลที่น่ากลัวอย่างยิ่งพบตัวเข้าแล้ว ปีศาจจิ้งจอกลึกลับตนหนึ่งสัมผัสได้จากแผ่นหยกกลมว่าศักยภาพของเขาน่าตื่นตะลึง เมื่อเดินออกไปไกลมาโข เจดีน้อยแวววับบนเส้นผมเขาก็สั่นไหว ส่งกระแสจิตบอกเขาว่า ภายในตำหนักเมื่อครู่มีแผ่นหยกแห่งเทพเจ้าอยู่ เมื่อวาจานี้เปล่งออกมาทำให้เด็กเหลือขอชะงันไปชั่วขณะ เจดีน้อยบอกกล่าวเขา หากมีแผ่นหยกแห่งเทพเจ้า4แผ่น จะให้โอกาสเขาใช้ได้1ครั้ง เขาตะลึงเป็นอย่างมาก สิ่งที่เจดีน้อยปานหยกไขมันแพะต้องตาต้องใจนั้นย่อมเหนือธรรมชาติ ไม่เคยคิดว่าสถานที่เยี่ยงเมื่อครู่จะมี1ชิ้น ยิ่งไปกว่านั้นเขาได้รู้จากเจดีน้อยว่าตนถูกแผ่นหยกแผ่นนั้นสัมผัสได้ ด้วยเหตุนี้อีกฝ่ายล่วงรู้ว่าศักยภาพของเขาน่าตะลึง แผ่นหยกกลมแห่งเทพเจ้ามีประโยชน์ใช้สอยเช่นนี้ สุดท้ายสือห้าวก็ใช้อักขระกระดูกในการหยั่งรู้ดั้งเดิมบนร่างกายของตน นั่นเป็นวิชาโบราณที่ทำลายพลังชีวิตขนานแท้ รักษาพลังปราณไม่ให้รั่วไหล ระยะนี้การบำเพ็ญของเขาก้าวหน้าอย่างมาก เพิ่งจะศึกษาวิชาโบราณนี้อย่างถ่องแท้เข้าใจถึงการใช้ประโยชน์ของมัน ที่ผ่านมาคิดว่าเป็นอักขระดั้งเดิมเสียอีก การหยั่งรู้ดั้งเดิมบันทึกอักขระกระดูกมากมาย ให้คนได้อาศัยมันบำเพ็ญตน บางการจารึกพิลึกเป็นอย่างมาก เมื่อหยั่งรู้ถ่องแท้แล้วก็จะเป็นเช่นนี้ มีประโยชน์บ้าง แต่ภายในหามีเคล็ดวิชาล้ำค่าอันยิ่งใหญ่ สือห้าวหลบหนีไปอย่างรวดเร็วเขาประหวั่นพรั่นพรึง นี่เพิ่งจะเข้าดินแดนจักรพรรดิก็ถูกคนพบเห็นดูแล้วคงต้องระมัดระวังมากเป็นพิเศษ ดินแดนจักรพรรดิคึกคักมากจริงๆ เขามุ่งหน้าเดินไปมองเห็นหอยาวิเศษมากมาย ยาล้ำค่าตั้งเรียงรายหลายสิบต้น ล้วนเป็นของวิเศษที่พบเห็นได้ยาก ชนิดแตกต่างกันไป ต่อมาเขาก็เห็นหออาวุธล้ำค่าบางส่วน ภายในเป็นอาวุธยิ่งใหญ่ทั้งหมด กำลังสาดแสงสว่าง สือห้าวเดินเตร่ตลอดทางไม่มีเจตนาสืบเสาะแต่อย่างใด เพียงทำความเข้าใจการเปลี่ยนแปลงต่างๆ นานา ของดินแดนจักรพรรดิจากการสนทนาและถกประเด็นกับฝูงชน สิ่งมีชีวิตแห่งเขาเทพเจ้า บรรการเชียวนา ยิ่งใหญ่เสียจริงได้ยินว่ามีบางส่วนจะเข้าดินแดนจักรพรรดิชูแอวเบาเสียงหน่อยวาจาเหล่านี้จะพูดสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ ข้าไม่ได้เอ่ยถึงขาใหญ่เหล่านั้น ข้าพูดถึงพวกผู้น้อยนะ ตลอดทางนี้สือห้าวเก็บเกี่ยวอย่างใหญ่หลวง ได้ยินข่าวจำนวนไม่น้อย จักรพรรดิพระชนมพรรษาครบ50 พรรษา สิ่งมีชีวิตจากเขาเทพเจ้าบรรพกาลบางส่วนอาจจะรีบกรูกันมา นี่เป็นพระราชพิธีมงคลองค์ชายองค์หญิงที่ไปร่ำเรียนหรือบำเพ็ญตนต่างแดนต่างก็จะกลับมา และลูกหลานขุนนางใหญ่มากมายก็เช่นกัน จะรีบกลับมาเฉลิมฉลองราชพิธี ได้ยินว่ามีคนคนหนึ่งฝากตัวเป็นศิษย์แห่งเขาเทพเจ้า บรรพกาลก็จะคืนกลับมาเช่นกัน ครานี้ดินแดนจักรพรรดิประเทศหินผาจะมีอิทธิพลใหญ่รวมตัวอัจฉริยะมาร่วมยินดี หัวกะทิทั้งหลายจะปรากฏกายพร้อมกัน อัจฉริยะแต่ละตระกูลจะกลับมาแล้ว ต้องมีละครน่าดูเป็นแน่ โดยเฉพาะเหล่าขุนนางที่ไม่สมานฉันท์กัน ดินแดนจักรพรรดิจะไม่ขาดศึกแห่งอัจฉริยะแน่นอน เสียดายสื่อยี่ไม่อยู่ มิเช่นนั้นจะยิ่งครื้นเครง เมื่อผู้มีตาดำสองลูกปรากฏกายไม่มีผู้ใดแย่งชิงความเป็นใหญ่กับเขาได้ หาไม่ประเทศหินผามาก ผู้มีพรสวรรค์บางคนบำเพ็ญตนอยู่ข้างนอกทุกเมื่อเชื่อวัน แม้กระทั่งมีคนฝากตัวเป็นศิษย์เขาเทพเจ้า บรรพกาลไม่เคยหวนกลับ สวรรค์รู้ว่าแข็งแกร่งปานใด นอกจากนี้องค์จักรพรรดิเฉลิมพระชนมพรรษา 50 พรรษาเป็นครั้งแรก ผู้กล้าประเทศเก่าแก่อื่นก็จะร่วมยินดี จะต้องส่งอัจฉริยะบางส่วนมาที่นี่ เมื่อถึงเวลานั้นต้องมีศึกดูเดือด เปิดฉากดวลครั้งใหญ่อย่างแน่นอน ข้าได้ยินว่ามีรอยแยกแห่งห้วงมิติในซากปรักหักพังของศาลาปิดฟ้า สื่อยี่คงใกล้ออกมาแล้วล่ะ สื่อห้าวจิตใจไม่สงบเป็นช่วงแห่งความโกลาหลตามคาดการณ์เขาเข้าสู่ดินแดนจักรพรรดิหนนี้ต้องได้เห็นคลื่นมรสุมมากมายเป็นแน่